ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะสู่ช่อง Just Jay ของนิวเกม One Punch Man The Strongest ที่เช่นเคยเนี่ย คลิปที่เพื่อนๆได้ดูอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นคลิปจาก live stream นะคะ ครบรอบนะคะ 5 ปีเกม One Punch Man The Strongest นั่นเอง ซึ่งโค้ดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ ก็เป็นโค้ดของช่อง Just Jay เพื่อนๆสามารถใช้โค้ดนี้นะคะ ไปกรอกในเกมได้นะเพื่อรับของรางวัลนั่นเอง ซึ่งโค้ดนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 โค้ด เป็นโค้ดช่องคุณโปเต้นะคะ โค้ดช่อง Just Jay นะคะ โค้ดช่อง Nutty Freshy Flash นะคะ แล้วก็โค้ดช่อง Easy Man Studio นั่นเองนะ แล้วก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดในส่วนของกาชานะคะอัศวินจักรกลกันนั่นเองเนาะซึ่ง footage ทั้งหมดนะคะก็เอามาจากใน live stream นั่นเองใครที่อยากดู live stream เต็มๆนะคะสามารถย้อนกลับไปดูในไลฟ์ในช่องของ Just Jay ได้เลยนั่นเองนะมาทุกคนถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะว่าการเปิดกาชาครั้งนี้นะคะของช่อง Just Jay เนี่ยจะดวงดีหรือดวงเกลือนะคะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะแล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม One Punch Man the Strongest บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ขออนุญาตเปิดม้าละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทำคลิปนะคะ เพราะว่าวันนี้ยังไม่มีคลิปลงนะทุกคน
ครับ
ขออนุญาตปิดโค้ดเลยละกันทุกคนอะเราเอาคนที่ดวงดีที่สุด หรือเปล่า
เฮ้ยเพิ่งสวยเมื่อเช้า
เอา
เอ้ยผมเพิ่งสวยเมื่อเช้าแม่งกด step up อะไรก็ไม่รู้
แล้วผมคือต้องให้ใครเปิดฮะจังหวะนี้
ไม่เป็นไรครับคุณเปิดไปเลยผมคิดว่าคุณดวงดี
ใครช่วยผมได้บ้างนะ วันนี้ก็คือเตรียมมา 180 ใบเนาะ180 ใบสำหรับการเปิด 1 การันตีนั่นเองก็หวังว่าจะโชคดีนะคะเพราะว่าม้าเนี่ยม้าจริงๆถามว่าใช้ได้นานไหมก็ประมาณ 4-5 เดือนเนาะตอนนี้เซิร์ฟจีนเนี่ยวันที่ 1 ก็คือวันนี้เนาะเดี๋ยวไปอัด footage มาให้ในส่วนของศึกดวลทวยเทพที่มีกาโร่เข้าแล้วแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่า meta จะเป็นยังไงแต่วันนี้เราอยู่กับกิจกรรมครบรอบ
ครับ
5 ปีกันก่อน
น้องบอกว่าขอบคุณตัวอาวุธ500ใบ
ขออนุญาต ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
<laughs> โอเคโอเคเยี่ยม
ต้องบอกว่าทุกจากตัวสตรีมเมอร์ทุกคนเนี่ยเจเจเป็นตัวที่ดีที่สุด
<laughs> อื้อหือ
ใช่ คือต้องบอกเลยว่าต้อง subscribe ช่องนี้ไว้ เพราะว่าตั๋วเนี่ย เดี๋ยวไปอ้อนแอดมินมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราใช้มันยาไปอ้อนแอดมินมาว่าขอโค้ดที่ดีที่สุดนะ
<laughs> ครับ
จากสตรีมเมอร์ทุกคน แล้ว Easy Man ก็ไม่มาด้วยอีกเลยแหละ เพราะว่าเขาโกรธ
จัดไป
มา
ขอให้โชคดีครับคุณเจ
เปิดกาชากันก่อนนะฮะ
ขอให้ได้ขอให้โดน
ลุยครับเข้ามาดูคุณเจทันถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะว่า 1 ปีไลฟ์1ครั้งนะฮะ1ปีไลฟ์1ครั้งเท่านั้นนะ
เฮ้ยอย่างจริงคุณเจ1 ปีจริงนะเว้ย
ใช่
คือผมคิดว่าผมนานๆไลฟ์ทีที่คุณเจหนักกว่าผมเยอะเลยอะคือทำแต่คลิปอะเราก็ไลฟ์แบบ1 ปีจริงๆเว้ย
เพราะว่าเราอยากเป็นสตรีมเมอร์มือใหม่ไงคุณเราก็เลยไลฟ์แค่ปีละครั้งมันจะได้ใหม่ตลอดเวลา
<laughs> อืม โอ้โห
พอแบบคนใหม่ๆเข้ามาเห็นก็จะบอกว่าอ้าวสตรีมเมอร์หน้าใหม่แต่ความจริงคืออยู่มา5
อุ้ย
ปีละไม่ดังเอ้า
อุ้ยอุ้ยใครนี่สวยจังเลยอะไรเงี้ยแบบ
หน้าเปลี่ยนทุกปีด้วยนะคุณ
ตกแบบเป็นไอดอลหน่อยอะไรเงี้ย
โอ้ไม่
ตกใจหน่อยใช่ไหม
เลยไม่เลย ตกใจนะคะก็เลยเผลอกดไลค์กัน2ทีส่วนมากอะเป็นอย่างนี้ตลอดช่องเรา
อื
กดไลค์ 2ทีกด
ม
sub 2ทีนะเพราะว่าตกใจตลอดเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร
ตกใจในความน่ารักของเจเจหรือเปล่าเอ้
แต่ว่าไลค์2ทีแบบนี้ไม่โอเค
ย
<laughs> ไม่เอานะคะช่องอื่นทำ5ปีไปแสน sub แล้วช่องเราทำ5ปีเท่าเดิม เอ้ย
เฮ้ย 30ใบแล้วเนี่ย
พลังบวกแง่ลบมากขอบคุณเจเจที่ช่วยกัดเจเจนะฮะ ตอนนี้ผ่านไปเท่าไหร่ละ เดี๋ยว 40 50 60 70 80 4 โลแล้วนะทุกคน 4 โลแล้วเนี่ยทำเป็นคุยเพลินๆนะ แต่ GM ไม่เคยใจดีกับเราอีกแล้ว GM ไม่ใจดีกับเราเลยนะ
มีน้องในช่องถามว่าทำไมพี่ชูคุยกับพี่เจแล้วทำไมชอบยิ้มถามได้ทุกคนบ้า
เขาสูบมาฮะ
ไม่ได้สูบ
เขาสูบมาคือสูบมาแต่ตี
ผมไม่ได้สูบโอ้โห
4เขาพูดอยู่เมื่อกี้
ทำไมไม่ให้ผมยิ้มได้ยังไง
โอ้
คุณก็ดูกันเองในช่องคุณก็ดูกันเอง มันเขาเรียกว่า
เพราะว่าเขาสูบมา
ชื่นจิตชื่นใจ
อ๋อ
อบอุ่นหัวใจอย่างนี้
เพราะว่านอกจากมีมาแล้วมีอีด้วย
เอ้ย
<laughs> คุณไม่ปฏิเสธเลย รับหมด
ผมไม่ปฏิเสธหรอกผมปฏิเสธคนน่ารักไม่ค่อยเป็น
โอ้ย เขาทำเป็นอวยอย่างนี้นะเขาอวยแบบนี้ทุกรอบนะที่เราเจออุ้ยมา
เฮ้ยมาแล้ว
เขาอวยทุกรอบที่เราเจอกันแต่ว่าเจทักแชทไปไม่ตอบนะฮะเวลาทักไปถามเขาไม่ตอบนะทุกคน
มันติดงานเอาจริงอะโหขนาดในกิจกรรมครบรอบ100,000ยังติดน้องอยู่เลย
อ๋อ คือเขาเนี่ยทำเป็นเวลาเจอกันทุกครั้งเนี่ยเขาพูดแบบพูดจาหวานนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคนะฮะเป็นสไตล์การจีบสาวของเขาเนี่ย
เทคนิค โอ้โห
เจอกันแต่ละครั้งเจอหน้ากันทีไรนี่พูดหวานตลอดนะเป็นยังไงบ้างน้องสบายดีไหมสวยเหมือนเดิม
ไปมา หายตัว ไปมาหายตัว
อะ พอเราอยากจะทักไปถามพี่ปรึกษาเรื่องนี้หน่อย3 วัน ไม่ read บางที4 วัน read ปุ๊บไม่ตอบ
เฮ้ยคุณก็อย่าไปเผาให้น้องฟังดิโอ จบแล้วที่ผมทำมา 2-3 ปีเนี่ย
คือทำเป็นพูดอย่างนี้ทุกรอบนะแต่คือหลังไมค์คือไม่ตอบผมนะไม่เข้าใจเหมือนกัน
มา70 ใบ
เดี๋ยวตอนนี้คือ100เท่าไหร่ละ
ผ่านไป70ใบแล้ว
70 ใบได้มาแล้ว1นะฮะ1หินอัศวินนะฮะมาแล้วว่ะ
หินตกปืนยังไม่ออกของคุณอ่ะ
หินตุกปืนนะฮะ original หินตุกปืนช่องเราเท่านั้นนะฮะ คนอะไรพูดจาไม่เคยชัดเอ้ยมา ข้าจะฆ่าแกซะม้าเอ้ยโอ
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห้ มาทำไมวะเนี้ย
อันนี้คือ น้ำจิ้มแจ่วนะฮะอันนี้ไม่ใช่ซีฟู้ดแต่เป็นจิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว แล้วก็ ไม่มีนะฮะ ผ่านไปแล้ว8 โลนะฮะผ่านไปแล้ว8 โลกับ1หินตุกปืนนะฮะ1หินตุกปืนวันนี้เราจะ
เออ
ได้ดวงดีหรือเราจะดวงซวยนะ
เฮ้ยมานี่ผ่านไปโอ้โห90แล้วนะคุณ ผมคิดว่าต้องโดนว่ะ part หนึ่งของคุณอะนะ
ขออนุญาต leave Easy Man ออกจากที่นี่ได้ไหมฮะเพราะว่ามันดูเกลือมากกว่าช่องเราเกินไป
เอ้ยดวงคุณก็ต้องพึ่งดวงตัวเองโอ้โหมาโทษผมได้ยังไง
คือปกติเปิดเองอะเปิดเองในช่องอะไม่ได้เกลือขนาดนี้นะขออนุญาต leave คุณ Easy Man ออกจากกลุ่ม
มาโทษผมได้ยังไงคุณจัดเจ
เพราะว่าถ้าใครดูแล้วเนี่ยว่าสุ่มคุณ part 2ใช่ไหม
ใช่ผมพาร์ทสอง
ตอนตี 4คุณ part 2 นะ
เฮ้ยผมหมดไป250ใบผมเกือบเหมาแต่ผมก็ได้250ใบ้
โอ เกือบเหมานะคะเกือบหลับแต่กลับมาได้นะ
เกือบเหมาเกือบเหมา เออยังเว้นไว้50ใบผมก็ยังดวงดีอยู่ก็ยังไม่ได้เกลือมาก
ก็เลยตอนนี้ก็เลยเกลือมากเลย
ใช่ก็คือแพ้ความเกลือให้คุณจะเจเรียบร้อย
โอ้โห คือตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วทุกคน
โอ้โหเงียบเลยว่ะ
เงียบมาก
เฮ้ยแต่อันนี้มันต้องมาแล้วนะคืนนี้มันต้องมารอบสองแล้ว แต่จริงๆอะผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าหินฮีโร่คุณจะพอหรือเปล่าผมไม่แน่ใจดีคุณอะ
ใช่ พอแล้ว
แล้วก็ผุดมานะ ไม่มาวะ
ขออนุญาตลงไลฟ์เลยได้ไหมฮะค่อนข้างเจ็บจี๊ด
คุย เฮ้ยผ่านไป 120ใบเลยยังมาแค่อันเดียวเอง130เนี่ยต้องมาอีกหนึ่งอันละ
ไม่เคยเกลือขนาดนี้มาก่อน
ไม่มันต้องมาแล้วคุณอันเนี้ยมันต้องมาแล้ว130เนี่ยมาแล้ว เอ
โอ้
ย
ยมา
เฮ้ยดวงดีดวงดี
เหรียญม้ามาถือว่าดวงดี
โอเคไปดูก่อนเลยผมว่าไปดูก่อนเลยว่าตอนนี้มีหินฮีโร่ครบหรือเปล่า
ขออนุญาตออกไปดูก่อน ขออนุญาตออกไปดูก่อนนะทุกคนว่าตอนนี้ในกระเป๋าเราเนี่ยมี
มันอยู่ตรง item ปลุกตื่นคุณซ้ายอันล่างสุดเลย
ไอเทมตุกปืน
โอ้มีแค่ 2อันไปรับจากกิจกรรมเพิ่ม
เอ้ย ก็ รับกับกิจกรรมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ขาดอีก2อันไม่รู้มีพอหรือเปล่า
นี่ไงเดี๋ยวเราได้นี่ไง
เฮ้ยพอปะวะเฮ้ยพอ
50 แล้วก็เฮ้ย
เชี่ยพอ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ดวงอย่างโคตรเอา
เชี่ยดวงดาว เรียบร้อย
โอ้โห
เหี้ยพอผมนี่ลุ้นแทนคุณเลยคุณเจ
ทำมาเป็นลุ้นนะคุณไม่เคยลุ้นอยู่แล้วนี่คุณ
เอ้ยผมลุ้นตลอดแหละพวกโหวตกาชาผมลุ้นทุกซีอ่ะจริงอ่ะ
คือโอ้นึกว่าคุณแบบว่าคือไม่ได้ใส่ใจอ่ะคือในเกมอ่ะคือแบงค์เขียวเนี่ย30,000แบงค์อะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกิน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 นี่คุณอยู่กับใครเนี่ย
คุณ เอาอยู่กับสุลต่านนะน่านฟ้าเมืองไทยไม่ใช่เหรอ
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย
เอาคุณอีซี่แมนภาพลักษณ์คุณสำหรับน้องๆเนี่ยคือคนที่รวยที่สุดในระดับเอเชียตะวันออกแล้วนะ
โอ้โหอันนี้ก็เกินไปผมโทรหาพี่บัตรแป๊บนึง
<laughs> โทรหาพี่บัต
เฮ้ยพี่บัตรช่วยกูด้วย
นี่คือรุ่นน้องพี่บัตนะ รุ่นน้องพี่บัตรุ่นน้องอะไรนะ
Nobody X
Nobody X นะคะ โค้ดนะคะโค้ดใส่ไว้ให้สักทางหนึ่งสักทางหนึ่งน่าจะตรงนี้
ขวาจอเนี่ยผมจำได้ขวาจอ
Just J โค้ดนะคะ J ใหญ่ทั้งคู่แล้วโค้ดนะคะตัว CODE ตัวใหญ่นะคะแล้วก็มีโค้ดของคุณโปเต้ด้วยโปเต้ only นะทุกคน
เออ
นี่ไงมีคนรวมโค้ดให้ขอบคุณคุณคิวเลอร์ขออนุญาต ปักหมุดเม้นก่อนของคุณคิวเลอร์หลอดนะคะคิวเลอร์หลอดขออนุญาตปักหมุดไว้ก่อนโอ้ยทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้เนาะ
เอ้ยมันใกล้จะแข่งแล้ววะอีก8 นาทีว่ะอีกคานอยู่ไหนวะวันนี้ผมขอ
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณเจคุยกับน้องๆไปก่อนนะครับผมขอดูไอดีผมก่อน
เดี๋ยวนะ เจปักหมุดให้นะคะนี่สำหรับโค้ดเนาะใครที่ถามถึงโค้ดนะเจปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ
ไอ้คาน
คุณอีซี่แมนตอนนี้กำลังเตรียมตัวนะคะที่จะแข่งกับ
ไอ้คาน
สุลต่านนะคะเวียดนามเหมือนกันเดี๋ยวเรามาเปิดม้าก่อนเนาะ
โหไอ้คานอยู่สายลินว่ะ
เฮ้ย
ลินน่าจะเจอไอ้คานก่อนพี่นะเนี่ยรอบเนี้ยอยู่สายซ้ายอ่ะพี่แบ่งสายลินอยู่ซ้ายพี่อยู่ขวานะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนี่น่าจะปาด ลินต้องเอาไอ้คานลงก่อนแล้วพี่ต้องเอาไอ้พี่เอาดันลงเอาดันลง เอาโซดดันลง โอเค เดี๋ยว
อัศวินจักรกล UR นะยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟเวอร์นะ ถือว่าทีนี้นะคะก็ค่อนข้างดวงดีเลยเพราะว่าหมดไปแค่150ใบนะคะก็ได้อัศวินจักรกล part 1มาแล้วซึ่งเจก็ ขอคิดดูก่อนนะว่าจะเอา part 1หรือ part 2นะคะก็น่าจะ part 1แหละเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนั่นเองขอไปปั้นตัวก่อนละกันสำหรับอัศวินจักรกลแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเรานะคะน่าจะได้เห็นอัศวินจักรกลเนี่ยมาลงสนามและในส่วนของ IDJ นั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของกาโร่นะคะคลิปกาโร่เนี่ยรอได้เลยสุนทรเทพกาโร่นะคะก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันไวๆนี้แน่นอนสำหรับใครที่อยากดูว่ากาโร่วันแรกนะคะแข่งสุนทรเทพเนี่ยเป็นยังไงนะโหดขนาดไหนก็กดไลค์เอาไว้ได้เลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันแล้วเจอกันใหม่เหมือนมาเหอะ เจออ่า